สวัสดีครับพี่น้องอสม เนื่องจากได้แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการจ้างผู้ช่วยเหลือผู้ดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ตามโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ของสปช. กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพื่อคุณภาพชีวิตของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ก็คือมีคนสอบถามเข้ามา วันนี้สปช.มีการถามตอบในประเด็นดังกล่าว ซึ่งจะขอไล่เลียงให้กับทุกท่านได้รับฟังในประเด็นดังต่อไปนี้นะคำถามคำตอบข้อที่ 1 ถามว่าผู้ช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงเปิดรับสมัครอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คำตอบก็คืออายุของผู้สมัครขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของหน่วยงานที่จัดอบรม และต้องผ่านหลักสูตรที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานภาครัฐนะอันนี้ตอบไปแล้วนะ ก็คืออายุอยู่ที่หน่วยงานที่เปิดรับสมัครเปิดอบรมคำถามข้อที่ 2 บทบาทหน้าที่ของผู้ช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงต้องทำอะไรบ้างคำตอบก็คือผู้ช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงในชุมชนจะมีบทบาทตามแผนการดูแลรายบุคคลหรือว่า Care Plan ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงแต่ละราย ภายใต้การดูแลการจัดการ การดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงก็คือ Care Manager นะ ถ้าใครเป็น CG จะรู้ว่า CM คือใครนะครับ การให้บริการดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงที่บ้านหรือชุมชนตามแผนการดูแลแต่ละราย ตามคำแนะนำของผู้จัดการการดูแลด้านสาธารณสุข หรือว่า Care Manager รวมถึงการให้คำแนะนำแก่ญาติและผู้ดูแล อันนี้คือบทบาทหน้าที่ผู้ช่วยเหลือ ผู้ดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ก็คือก็ดูแลที่บ้านหรือชุมชน ตาม Care Plan ที่ทำไว้นะ ข้อที่ 3 เวลาทำงานของผู้ช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือว่า CG เนี่ยเขาทำงานกันอย่างไรบ้างคำตอบก็คือเวลาปฏิบัติงานเป็นไปตามระเบียบการจ้าง ผู้ช่วยเหลือผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงของท้องถิ่น ซึ่งไม่น้อยกว่าวันละ 8 ชั่วโมงนะ แล้วก็ไม่น้อยกว่าเดือนละ 20 วัน เพราะฉะนั้นเป็นภาระที่หนักอึ้งทีเดียวนะ วันหนึ่งทำงานไม่น้อยกว่า 8 ชั่วโมงนะครับ เดือนหนึ่งไม่น้อยกว่า 20 วัน ทั้งนี้การให้บริการตามแผนการดูแลภายใต้การกำกับ การจัดการด้านสาธารณสุขก็คือภายใต้ Care Manager เหมือนเดิมนะครับ คำถามข้อที่ 4 การติดต่อขอรับการอบรมหลักสูตรผู้ช่วยเหลือดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ติดต่อได้ที่ไหนนี่ถามยอดฮิตมาก คำตอบก็คือ สามารถติดต่อสปสช.เขต 1 ถึง 13 และอปต.หรือเทศบาลในเขตพื้นที่ของท่าน ใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็มีสายด่วนสปสช. สามารถสอบถามได้ที่เบอร์เลข 4 ตัวนะ 1330 ย้ำอีกครั้ง 1330 นะครับ ท่านก็จะสามารถได้รับคำตอบทุกคำถามที่ท่านคาใจเกี่ยวกับเรื่องของ LTC Long Term Care นะ การดูแลผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง แล้วก็คำถามเกี่ยวกับ CG คำถามเกี่ยวกับ CM ทุกคำถามมีคำตอบ ก็สามารถสอบถามที่เลข 4 ตัวนะ 1330 อันนี้คือชุดคำถามคำตอบที่สปสช. จัดให้เพราะคนถามเข้ามาเยอะนะ ขอบคุณนะครับที่ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ